วันนี้นะคะเราจะมากินปูดองเกาหลีกันทุกคนตื่นเต้นจังเลยสีคือแบบน่ากลัวมาก นี่คือหน้าตาสวรรค์ปูดองเกาหลีของเราทุกคน สีคือแบบอือหือนี่นะเกิดแฟนมาจูบตอนหลังนะรู้เรื่องเลย กลิ่นคือแบบ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับป้ากันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะมากินปูดองเกาหลีกันทุกคน ปออยู่ที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะเพราะว่าปูดองหากินแอบยากนะแต่คือนี่ต้องไปซื้อที่ร้านเกาหลีถึงจะมีนะคะร้านไทยปอเคยไปกินแต่ก็แบบ เฉยๆแอบไม่ได้ขนาดนั้นเออแต่ร้านนี้จะเป็นไงต้องมาดูกันเพราะว่าเด็ดทุกคนเออปูดองเกาหลีนะแต่ใดๆก็ใดๆอยู่นะคะเราเป็นคนไทยเนาะถ้าเกิดจะกินปูดองเกาหลียังไงแล้วก็ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือไม่ก็น้ำยำปลาร้าเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนปอตอนนั้นตอนที่ปอไปกินปูดองเกาหลีที่เกาหลีเลยร้านดังที่ทุกคนไปกันเลยนะปอไปกินแล้วก็แบบ ไม่ค่อยอินอ่ะเพราะมันไม่ได้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำยำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราต้องมีเผ็ดๆปลาร้าปลาร้าด้วยถ้าเกิดนั้นคือไม่อินเหมือนที่เราชอบกินกันเนาะน้ำยำปลาร้าวันนี้นะคะเราจะมาใส่พริกยี่สิบเม็ดพอนะคะยี่สิบเม็ดคือไม่ใช่ถือว่าน้อยนะทุกคนก็ถือว่าเยอะคือมันอยู่ที่สัดส่วนอ่ะคือถ้าเกิดว่าเราทำน้ำยำน้อยแล้วใส่พริกยี่สิบเม็ดมันก็ถือว่าเผ็ดอยู่ดีนึกออกปะเพราะว่าปอก็ตายอยู่เยอะมะนาวนะคะเหมือนเดิมแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะปอรู้สึกว่าเวลาทำน้ำยำจะต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะทุกคนน้ำตาลปกติปอเฉยๆน้ำปลาร้าไมค์นะคะเหมือนเดิมเดี๋ยวคุณเมื่อคนไหนสนใจของแต่ละอย่างที่ปอพูดมาเดี๋ยวปอจะพยายามลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะไปซื้อใน Shopee กันนะน้ำปลานะคะแล้วก็ไม่เด็กปะ ประมาณนี้แหละ ก่อนไล่อย่างอื่นเลยนะคะปอจะมาใส่ อ่ะโอ้ ว้าวเจ็บโอ้ทุกคน มีผึ้งอยู่ข้างในนี้ด้วยอ่ะมันเป็นไปได้ปะวะอันนี้คุณถือว่าสกปรกปะมันมีผึ้งแบบตายอยู่ในน้ำตาลปี๊บปะอ่ะเอิ่ม <laughs> แต่ว่าหวานจริงมีผึ้งอยู่ด้วยนะก่อนอื่นเลยนะคะก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บนี่ประมาณนี้นะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลาเข้าไปทุกคนเราจะไปเคี่ยว ตัวน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บกันก่อนแต่วิธีเคี่ยวที่ปอทำที่ปอทำแบบง่ายๆโง่ๆแล้วก็คือแค่ไปใส่ไมโครเวฟเองแค่นั้นนะทุกคนแล้วมันก็คือได้แล้ว บอกเลยว่าวิธีทำอย่างนี้คือไมโครเวฟกลิ่นน้ำปลาหึงแน่นอนนะ ตื่นเต้นจังเลย ได้ออกมาเป็นอะไรประมาณนี้เราจะมาคนๆหน่อยนี่นะคะได้แล้วรวดเร็วน้ำตาลปี๊บเคี่ยวน้ำปลานะคะเร็วมากสามสิบวิแล้วเราก็จะมาตำพริกกันเลยนะคะปอแนะนำให้ตำนะถ้าเกิดปั่นรสชาติออกมาไม่เหมือนตำอ่ะเออยี่สิบเม็ดค่ะพริก ปอรู้สึกว่าปอห่างหายกับการทำวิดีโอกินไปสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรเหมือนไม่รู้ทุกคนเอาจริงปอรู้ว่าเป็นอะไรช่วงเนี้ย <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงนะเป็นเป็น saranya C อ่ะอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นอะไรแต่เป็นเป็นแบบ saranya C เป็นนะ <laughs> นี่นะคะพริกของเรา มาตำกันเลยจ้า โอ้ยแค่กลิ่นก็มาแล้วอะพริกติดผม เริ่มมาแล้วแล้วกูมาตำเองนะไง ทุกคนเอาจริงปั่นก็ได้นะ <laughs> สงสารตัวเองว่ะ มันรู้สึกมันไม่แหลกเลยวะ กูตัดเอาเลย มาแบบนี้ได้ไงจริงควรจะใส่เกลือหน่อยนะ เผ็ดแน่นอนอ่ะดูว่าป๊อดูเผ็ดกว่าครั้งที่แล้วอีกเอาจริง ดูเผ็ดกว่าร้อยเม็ดอ่ะเพราะว่าครั้งร้อยเม็ดมันแบบมันไม่ได้แตกขนาดนี้อ่ะใส่กับในชามนี้กันเลยเนาะ ยี่สิบเม็ดค่ะ กลัวแล้วจ้า กลัวกว่าเดิมอีกเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวแล้ววะตอนแรกมันแบบนึกว่าจะมาชิวๆนะสีคือแบบน่ากลัวมากน้ำตาจะไหลคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยทำอีกแล้วโอเคมาใส่มะนาวกันเลย ใส่ประมาณสามลูก สองลูกก็พอมั้งไม่ต้องสามแน่นอนละสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดน้ำปลาร้าไมค์นะน้ำปลาร้าตัวโปรดของปอปอรู้สึกว่าปอได้ ดี เอ็ม จากลูกสาวของคุณไมค์นะคะปอทำ ดี เอ็ม ทำข้อความนั้นหายไปแล้วถ้าเกิดว่าเห็นวิดีโอนี้รบกวนลูกสาวคุณไมค์ทักปอมาใหม่หน่อยนะคะพอทักปอมาเพราะเขาเห็นว่าปอใช้น้ำปลาร้าไมค์ในวิดีโอบ่อยมากปอดีใจมาก <laughs> ใส่แบบนี้ กะกะ สีแม่เอ๋ย ดูสีเขาดิเฮ้ยทุกคนเลยเดี๋ยวมากินกันเลยปูดองเกาหลีแล้วก็มีกุ้งดองด้วยนะนี่คือหน้าตาสวรรค์ปูดองเกาหลีของเราทุกคนดูปนน้ำตาจะไหลแล้ว <laughs> สีคือแบบอือหือ ขอแนะนำเมนูของเรากันก่อนนะคะนี่คือเป็นปูดองเกาหลีเป็นปูดองซีอิ๊วนะคะแล้วก็มีปูดองแบบโกชูจังนะดูแบบแบบเผ็ดอะอะไรเงี้ย แบบนี้ที่ปอไปกินที่เกาหลีที่ปอรู้สึกว่ากินเยอะๆแล้วมันจะเลี่ยนเลยต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีปลาโปยนะคะเป็นกุ้งดองเกาหลีเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอย่างนี้นะเออมาร้านที่ปอสั่งมาเนี่ยปอจะขึ้นชื่อไว้ให้นะอยู่ที่ Strathfield นะตัวละยี่สิบสองดอลลาร์นะคะปอสั่งมานี่คือมีสามตัวเนอะแล้วก็มีกุ้งอีกหนึ่ง portion เขาใช้เครื่องเคียงมาด้วยนะคะก็แบบมีกิมจิอะไรพวกนี้เออทุกคนว่ากินหมดปะเพราะว่านิกรีบกลับบ้านนะ <laughs> กินไม่หมดนะนั่นมันของดองไม่ใช่อะไรและแน่นอนอยู่แล้วนะคะน้ำจิ้มที่เราทำมาเมื่อกี้นี้นะ นี่อยู่ตรงนี้คือแบบกลิ่นแรงมาก <laughs> จริงๆปอมีข้าวด้วยนะคะข้าวเขาจะมาเป็นข้าวแบบข้าวม่วงอย่างนี้เลยร้านเขาให้มานะเราจะมาเริ่มกินกันเลยไหมคะทุกคนเริ่มที่กินเปล่าๆนะเราจะมาเริ่มตัวนี้กันก่อนนะคะ มันคือดองแบบอะไรแบบเนี้ยปอก็ลืมนี่นะคะดูหน้าตาเขา ว้าวแต่ปูไข่ดองที่นี่อ่ะเขาจะไข่แบบไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยไข่เหมือนกับติดสเตียรอยด์ทุกคนอันนี้คือเขาไม่ได้แบบรุนแรงขนาดนั้นนะแต่เพราะว่าที่เมืองไทย feel แบบ เลี้ยงให้ไข่เยอะนี่คือตัวที่ spicy นะโอเคมาลองกินกันเลย อร่อยนะอืม ร้านนี้รู้สึกว่าไม่เลี่ยนเท่าที่ปอไปกินเกาหลีนะทุกคน สดมาก สดอยู่นะ ไม่เคยกินแบบเนี้ยที่ไหนแล้วคิดว่าอร่อย อันนี้อร่อยมากเลย โอเค เราจะมาลองแบบ ซีอิ๊วกันบ้างนะ ซีอิ๊ว soy sauce นี่เขาก็เนื้อเยอะอยู่นะ ถึงแม้เขาจะไข่ไม่เยอะเหมือนเมืองไทย แต่เนื้อเขาก็แน่นอยู่นะทุกคนเนี่ย กินกันต่อ โคตรอร่อยอ่ะ บอกเลยถ้าเกิดใครอยู่ซิดนีย์จะต้องไปกินร้านเนี่ย ชื่อร้านว่าฮังมาม่าสักอย่าง <laughs> ฮังมาม่า เดี๋ยวปอจะเขียนชื่อร้านไว้ให้ตรงหน้าคลิปนะคะ ที่ Strathfield นะทุกคน อร่อยมาก อร่อยสำหรับคนไทยอ่ะ ขาเนี่ยเขากินกันหรือเปล่าปอไม่เคยกินเลยเพราะมันกินยังไง อืม โอเค กุ้งนะคะ มาลองกินกุ้งดองกัน นี่คือกุ้งดองซีอิ๊ว นะ นี่ กุ้งเขาก็ตัวโอเคนะ หัวหายไปไหนแล้ว แต่ประเด็นคือจะต้องมาแกะนี่แหละกุ้งเนี่ย นี่แฮะ อืม กุ้งโป๊เฉยๆ ปูอร่อยกว่า แต่คนไหนแล้วแต่คนชอบนะ คนชอบรสไหนรสนี้ก็อร่อยนะ อันนี้ก็อร่อยกว่า อืม ของคู่เลย เราจะมาลองตัวนี้กับน้ำจิ้มกันบ้างนะ เนี่ยชิ้นใหญ่อยู่นะแม่ ดูขนาดเขา ชิ้นใหญ่อยู่นะ ไม่น้อย เนื้อไม่น้อยนะทุกคน บอกเคยคิดว่าเฮ้ยเนื้อจะน้อยปะวะมาแบบสั่งกินที่ออสเตรเลียไม่น้อยนะ จำลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำ น้ำจิ้มยำน้ำปลาที่เราเขียนทำเมื่อกี้นี้ กับพริกยี่สิบเม็ดนะคะ อืม อืม เผ็ด แต่เพราะว่ารสชาติมันแอบตีกันไปหน่อยอะ เพราะอันนี้เขาก็มีรสชาติของเขาอยู่แล้วนึกออกไหม เดี๋ยวลองกินแบบซอย แต่คือก็อร่อยนะ <sighs> เริ่มเผ็ด อันนั้นคือที่ที่ปอรอคอยที่จะมากินน้ำจิ้ม คือตัวซอยเนี่ยแหละทุกคน เอาฝั่งไหนดีวะ เอาตัวนี้ก็ได้ เนี่ยเนื้อเขาเยอะอยู่นะ ดูเนื้อดิ เดี๋ยวหยิบให้ดู เนื้อเขาเยอะอยู่นะ ดู ว้าว อร่อยอันเนี้ย ต้องกินน้ำจิ้มทายเลย เดี๋ยวคนกินตรงกระดองเข้าไปนะ ใส่ข้าว แล้วก็จะใส่น้ำจิ้มเมื่อกี้นี้ ปูที่นี่ไข่เขาจะมีความเหลืองนะ อุ้ยไม่ผิด ไม่ได้แบบส้มเหมือนเมืองไทย อืมนี่นะเกิดแฟนมาจูบตอนหลังนะรู้เรื่องเลยกลิ่นคือแบบ <laughs> ไหนเรามาคุยอัปเดตกันนิดนึงดีกว่าเพราะรู้สึกว่าไม่ได้อัปเดตเพื่อนๆมา สักพักใหญ่ๆแล้วนะเห็นกันได้เลยแหละถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนติดตามปอจะเห็นว่าปอลงวิดีโอไม่บ่อยเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกว่าพี่ปอทำไมลงวิดีโอแบบเดี๋ยวนี้ลงวิดีโอไม่บ่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกกันแบบตรงๆเลยนะอุ๊ยนี่ใครดูใครอุ๊ยใครย้อย บอกกันแบบตรงๆเลยทุกคนว่าปอก็ทำ YouTube มานานแล้วเนาะ บางครั้งอย่างเงี้ยคิดไม่ออกว่าจะอะไร จริงๆเลยอะตรงๆเลยอะแบบตรงๆตรงๆแบบจากใจเลยคือแบบ แบบหาก็พยายามหามุกอื่นอยู่อะคือแบบปอทำจู YouTube แบบจริงจังมาจะสี่ปีแล้วนะทุกคน แล้วแบบไอเดียที่ปอหามาปออยากจะให้เพื่อนๆได้วิดีโอที่ดีที่สุดจากปอนึกออกปะปอเป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำวิดีโอมากคือแบบทำออกมาก็อยากจะให้เพื่อนๆชอบกันแล้วแบบปอพยายามหาสิ่งใหม่ๆมาเพื่อนๆตลอดอะนึกออกปะตั้งแต่ถ้าเพื่อนๆติดตามมาตั้งแต่แรกเลยจะรู้ว่าปอพยายามจะแตกแนวทำวิดีโอที่แบบ สไตล์ของปอมาตลอดซึ่งการที่ปอเป็นแบบเนี้ย เอาแล้วคือทำมาเรื่อยๆตลอดเนี่ยบางครั้งมันก็มีแอบนึกไม่ออกทำคอนเทนต์ก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะนั่นคือสาเหตุนั้นเลยทุกคนเออ <laughs> เริ่มมึนๆเลยเนี่ย แล้วคือพอเวลาปอคิดงานไม่ออกเงี้ยปอก็ชอบจิตตกชอบแบบกดดันตัวเองทำให้ตัวเองเครียดอะไรเงี้ยพอเครียดแล้วก็คิดงานไม่ออกอีกเออแล้วคือพอมาตอนเนี้ย มันไม่ได้มีแค่ว่า แค่ปอแล้วอะตอนนี้ปอมี เอส ซี Lux Beauty เข้าไปอีกนึกออกไหม เอส ซี Lux Beauty เหมือนเขาก็คือตัวตนของเขาอีกตัวหนึ่งเลยนะคือเหมือนตอนนี้ปอต้องทำเป็น Saranya C ด้วยแล้วก็ เอส ซี Lux Beauty ด้วยอย่างเงี้ยงานปอก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วยิ่งทำพองานเพิ่มขึ้นมามันเท่าไหร่มันเหมือนทำให้ปอเครียดปอเราอับอิ่มแล้วอะ <laughs> เหลือเยอะปะเหลือหนึ่งตัว เหลือประมาณหนึ่งตัวครึ่งได้อะ นิกมันจะกินปะวะตอนที่ปอไปกินปูดองที่เกาหลีอะคือมันมันเยอะมากจนแบบตอนนี้ปอเริ่มมึนๆแล้วเพราะแบบไข่ปูคือมีคอเลสเตอรอลสูงมากๆเลยนะคะมันจะทำให้เราแบบ ตึงๆอึนๆมึนๆอ่ะทุกคนครั้งแล้วปอก็เป็นที่ปอก็แบบปอปอเริ่มตึงๆอึนๆแล้ว <laughs> เพราะว่ากินไข่เยอะเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่นานๆกินทีไม่เป็นไรนี่แบบนี่ปอไม่ได้กินปูดองมาจะแบบ หนึ่งปีแล้วหรอมั้งเป็นปีแล้วอะเออปอก็อยากจะมาอัปเดตกับเพื่อนๆกันด้วยนะคะว่าเดี๋ยว เอส ซี Lux Beauty จะมี Product ออกมาใหม่แล้วนะ ทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะบอกเลย Product ตัวเนี้ยปอตั้งใจทำออกมามากมันไม่เหมือนกับ Product ตัวแรกเลย คนละแนวแต่คือปอบอกได้เลยว่า Product ตัวเนี้ยจะเปลี่ยน ชีวิตการแต่งหน้าของเพื่อนทุกคนไปตลอดกาลพูดอย่างนี้เลยเคลมหนักมากแต่คือจริงๆไม่ได้สวยอย่างเดียวคือมีประโยชน์ค่ะช่วยทำให้ชีวิตการแต่งหน้าของเพื่อนทุกคนง่ายมากขึ้นด้วยนะ Product จาก เอส ซี Lux Beauty ออกใหม่เราจะต้องมีมาให้เห็นเป็นแบบ sneak peek ในวิดีโอเพื่อนๆได้เห็นกันแน่นอนเป็นเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของ Product ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงเราทุ่มเททางทีมปอทุ่มเท ทุ่มใจขนาดไหนกว่าจะได้ product ตัวนี้มานะคะ ขอให้เพื่อนๆติดตามกันนะ เดี๋ยวจะมีมา sneak peek ในวิดีโอใน vlog อะไรอย่างนี้แน่นอนนั่นแหละฝากติดตามด้วยนะคะปอเชื่อว่าหลายคนก็ต้องต้องเป็นเหมือนเป็นเหมือนปอหรือหลายคนอาจจะเป็นต่างกับปอที่ว่าชีวิตปอมันเหมือนมันไม่มีmanual บอกไว้ว่าคุณจะทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะเพื่อที่จะให้ตัวเองก้าวต่อไปหรือใช้ชีวิตต่อไปยังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบปออธิบายลำบากคือ อุปสรรคต่างๆ ที่ปอเจอมากับไม่ว่าการงานหรือชีวิตปอนะคะ เพราะว่าปอใช้ชีวิตแบบแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงอย่างเงี้ย มันคืออุปสรรคที่ใหม่มากที่ปอไม่เคยคิดหรือไม่เคยเจอหรือใครๆรอบตัวปอไม่เคยคิดหรือไม่เคยเจอมาก่อนที่จะช่วยให้คำปรึกษาปอได้ว่าปอจะฝ่าฟันมันไปได้ยังไง ปอเป็นคนในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยแล้วมีแบรนด์ของตัวเอง แล้วอยู่ต่างประเทศอีกนึกออกปะคือแบบอะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยมีคนที่อยู่ในอะไร จุดเดียวกับปอบอกอะพอปัญหาเข้าอุปสรรคเข้ามา ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ามันคืออุปสรรคที่แปลกใหม่มาก ไม่เคยได้ยินใครสอนมาก่อนว่าจะต้องทำยังไงกับอุปสรรคนี้ต้องเข้มแข็งแล้วก็ทดลองแล้วก็ผ่ามันไปได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่นั่นแหละปอเชื่อว่าปอจะผ่านมันไปได้นะทุกคนเพราะว่าคนที่ผ่านมันไปได้คือคนที่แกร่งที่สุดทุกคนคนที่อยู่รอดต่อไปคือคนที่แกร่งที่สุดไม่ว่าจะโควิดหรือสักอย่าง เราจะต้องอยู่รอดต่อไปให้ได้เพราะเราแกร่งเนาะเพื่อนๆอยากจะดูวิดีโออะไรแนวไหนนะคะฝากคอมเมนต์บอกปอมาใต้คลิปนี้หน่อยนะปออยากจะมาอ่านข้อความเผื่อจะมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะมาทำอะไรแปลกใหม่เพื่อได้ดูกันบ้างนะอะไรมีอะไรแปลกใหม่ที่อยากดูกันบ้างคอมเมนต์บอกมาและอย่างที่บอกกันค่ะ S S Beauty จะมีสินค้าออกใหม่ใช่ปะเพื่อนๆคนไหนนะคะรอสินค้านี้นะสามารถไป add ไลน์ at s c lux ไว้รอกันได้เลยนะเพราะปอจะเปิดตัวใน LINE แอดที่แรกนะคะไป add ไลน์กันได้เลยนะ at s c lux ต้อง add แล้วแหละ add ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ต่อไปอยากจะให้มากินอะไรกันอีก คอมเมนต์บอกประมาณนะและอย่าลืมนะคะปอฝากจริงๆนะฝากติดตาม S S Beauty Product ตัวใหม่ด้วยนะคะไว้เรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย
ขอกินโชว์อีกหนึ่งอัน เพราะว่ายังไม่ได้กินกับสาหร่ายเลยเมื่อกี้นี้ นี่ กับสาหร่าย
รู้สึกว่าสามตัวเนี้ยหนึ่งโลได้นะ ปูดองสามตัว พอไหม กับสาหร่ายก็อร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก